นายพินต้า PODCAST สนับสนุนโดยสำนักพิมพ์ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด อยากอ่านหนังสือแต่ไม่รู้จะอ่านอะไร มาอ่านด้วยกันได้ในนายพินต้า PODCAST สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนายพินต้า PODCAST รายการที่จะชวนคุณอ่านหนังสือไปด้วยกันนายพินต้า PODCAST มีการ on air ทางช่อง Apple Podcast Spotify และ Podbean ในชื่อหนังสือคือของหวานโดยนายพินต้า PODCAST และมีการ on air ในช่อง YouTube ในชื่อว่านายพินต้า PODCAST ครับ วันนี้ชวนทุกคนมาอ่านหนังสือวรรณกรรมญี่ปุ่นที่ถือว่าขึ้นหิ้งนะ เล่มนี้นี่เป็นหนังสือที่ผมบอกว่าอ่านแล้วอ่านจบเร็วมาก แต่แต่อยู่ในใจนานมากนะ แล้วก็คงเป็นหนังสืออีกเล่มที่ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นหนังสือที่ส่งอิทธิพลบางอย่างต่องานเขียนของผมเองด้วยนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นนวนิยายคลาสสิกเนาะ มันเกิดมาจะร้อยปีแล้วนะครับ มันยาวนานมาก แต่เรื่องราวเนี่ยมันอยู่เหนือกาลเวลามากๆนะครับ แล้วก็อ่านง่ายด้วยนะ ความยาวเนี่ย ความหนาแค่หนึ่งร้อยหกสิบหน้า แล้วก็เป็นหนังสือเล่มเล็กๆนะครับ งานเล่มนี้มีชื่อว่า Kappa นะครับ หรือที่เรารู้จักกัน Kappa นั่นแหละนะ ก็คือแบบตัวเหมือนคล้ายๆปีศาจในตัวปีศาจหรือสัตว์ประหลาดในในความเชื่อของญี่ปุ่นนะครับ เขียนโดยริวโนสุเกะอาคุตังาวะนะครับ หลายคนพอได้ยินชื่อริวโนสุเกะอาคุตังาวะจะ เอ๊ะ คุ้นมากนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าความคุ้นเคยเนี่ยนะ น่าจะมาจาก สองช่องทางด้วยกัน ข้อแรกคือริวโนสุเกะอาคุตังาวะเนี่ยคือคนเขียนเรื่องสั้นนะครับ ที่ชื่อว่าราโชมอน เออ หลายคนจะน่าจะรู้จักเรื่องนี้นะครับ ราโชมอนเป็นนวนิยายหรือว่าเป็นนิยาย เออ เป็นเรื่องสั้นมากกว่า เป็นเรื่องสั้นชื่อดังมากที่พูดเกี่ยวกับเทคนิคการเขียนแบบหนึ่งอะนะ ที่การเล่าผ่านตัวละครหลายตัวนะครับ แล้วก็แต่ละตัวละครก็มีเรื่องโกหกเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายต้องเล่าผ่านบุคคลที่สามที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวเนี่ยนะครับ ถึงจะให้เห็นภาพที่แท้จริงของของตัวละครนี้ได้นะครับ ซึ่งหลายคนจะน่าน่าจะเคยดูภาพยนตร์นะที่ที่ทำมาดัดแปลงมาเป็นภาพยนตร์ไทยในชื่อว่าอุโมงค์ผาเมืองนะครับ ซึ่งก็มีเนื้อหามาจากตัวราโชมอนนั่นแหละนะครับ ใครที่เคยดูราโชมอนมาก่อนแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าดูอุโมงค์ผาเมืองแล้วก็ก็คือมันก็คือเนื้อหาเดียวกันนั่นแหละนะครับ แต่อุโมงค์ผาเมืองเนี่ยก็จะมี setting แบบไทย เออ มันก็จะอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นความรู้สึกเรามากกว่านะครับ เรื่องราวอีกแง่หนึ่งนะครับของริวโนสุเกะอาคุตังาวะเนี่ยก็คือชื่อที่เรียกว่าอาคุตังาวะอวอร์ด เออ ซึ่งเป็นรางวัลที่ ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเป็นรางวัลที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นที่มอบให้กับนักเขียนหน้าใหม่ที่จับหน้าจับตามองนะครับผมขอเล่า background ของริวโนสุเกะอาคุตังอาวะก่อนคุณริวโนสุเกะอาคุตังอาวะเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงอย่างรวดเร็วมากๆนะครับในเรื่องการเขียนวรรณกรรมญี่ปุ่นเนาะงานที่สร้างชื่อเสียงมากๆก็น่าจะเป็นงานชิ้นราโชมอนนั่นแหละนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็กลายเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นที่จับตามากๆเพราะว่าอายุก็ยังน้อยด้วยนะประมาณสามสิบบวกลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ดูจะมีเขาเรียกว่า potential หรือว่าดูจะมีศักยภาพที่จะอยู่ในตลาด งานวรรณกรรมญี่ปุ่นไปอีกยาวนานนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยคุณริวโนสุเกะอาคุตังอาวะเนี่ยก็เสียชีวิตตอนอายุสามสิบห้าปีด้วยการฆ่าตัวตายนะครับแล้วก็งานเขียนที่ชื่อว่า Kappa เนี่ยก็เป็นงานชิ้นสุดท้ายของเขาด้วยซึ่งมันก็เป็นการแสดง reflection หรือว่าความเชื่อมุมมองต่อชีวิตหรือปัญหาที่รุมเร้าเขาอยู่หลายๆอย่างเนี่ยออกมานะครับ หลังจากที่เขาฆ่าตัวตายเนี่ยเพื่อนนักเขียนก็ ยกเชิดชูให้เขาเป็นชื่อของรางวัลอาคุตังอาวะอย่างที่ผมเล่านั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย Kappa เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่หลุดเข้าไปในโลกของตัว Kappa นั่นคือตัวกัปปะนะก็ขอเรียกว่า Kappa ละกันตามชื่อหนังสือนะครับ มันก็เป็นเหมือนเรื่องราวของมนุษย์ที่อยู่ในโลกประหลาดเออไอคนที่หลงเข้าไปเนี่ยนะพระเอกที่หลงเข้าไปเนี่ยก็ก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในเมือง Kappa นั้นแล้วก็จะเจอว่าวัฒนธรรมหลายๆอย่างของ Kappa เนี่ยมันต่างกับวัฒนธรรมของมนุษย์เออซึ่ง ถ้าเราอ่านหนังสือเรื่องนี้มันจะไม่ได้เป็นหนังสือที่ทำงานกับเราในงานในเกิดการเชิงเป็นนวนิยายเพื่ออ่านเอาสนุกนะต้องก็ต้องพูดอย่างนี้นิดนึงว่ามันอ่านแล้วมันอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่แต่มันจะเป็น ไม่ใช่ไม่อยากใช้คำว่าไม่สนุกเป็นงานที่อ่านแล้วไม่ได้เขียนมาเพื่อสนุกเขียนมาเพื่อให้ลุ้นตื่นเต้นหรือว่ามีพล็อตที่มหัศจรรย์แต่เป็นงานที่เขียนมาเพื่อ reflection ตัวเองออกมาแล้วก็เสียดสีสังคมนะครับเพราะว่าช่วงที่คุณริวโนสุเกะอาคุตังอาวะเขียนงานนี้เขาก็มีการเข้าออก พบกับจิตแพทย์อย่างต่อเนื่องนะครับ ผลงานชิ้นนี้นะครับ Kappa ก็เลยกลายเป็นงานที่เหมือน บอกเล่าความรู้สึกเบื้องลึกของตัวริวโนสุเกะอาคุตังอาวะจริงๆนะครับตัวเขาเองเนี่ยค่อนข้างจะฉายชัดไปถึงความแปลกแยกของสังคม แปลกแยกไปจากสังคมของตัวเองเนาะโดยที่ การที่เขาเปรียบเทียบตัวเองที่เป็นคนที่หลงไปอยู่ในโลก Kappa เนี่ยแล้ววันหนึ่งเขาก็ตัดสินใจกลับมาที่โลกมนุษย์แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะเชื่อม เขาเรียกว่าอะไรนะยึดโยงกับโลกมนุษย์ได้เหมือนเดิมอีกแล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะบ่งบอกว่าเขาเหมือน ไม่ไม่ไม่ยินดีที่จะอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปหรือว่ามันเข้ากับความเป็นโลกใบนี้ไม่ได้นะครับ พอตัวที่พอเขาได้เสียชีวิตไปจริงๆอะนะครับงานชิ้นนี้มันก็เลยยิ่งตอกย้ำถึงความเป็นคน หลุดขอบ ของริวโนสุเกะอาคุตังอาวะจริงๆว่ามันเป็นเรื่องราวของความหมกมุ่นอยู่ข้างในความรู้สึกทางจิตวิญญาณบางอย่างที่มันไม่สามารถ คงไว้หรือรักษาไว้ได้อีกต่อไปนะครับเราจะเห็นว่าเขาค่อนข้างจะต่อต้านหรือว่าไม่เห็นด้วยกับ ขนบธรรมเนียมอะไรหลายๆอย่างของความเป็นมนุษย์ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็อาจจะ บอกเล่าผ่านความเป็นมนุษย์ด้วยหรือว่าบอกเล่าผ่านความเป็น Kappa ด้วยนะครับบางทีเนี่ยผมก็รู้สึกว่า Kappa แสดงถึงสิ่งที่ควรจะเป็นที่มนุษย์ควรจะทำหรือว่าสังคมมนุษย์ควรจะเป็นหรือบางทีเนี่ย Kappa ก็แสดงถึงความ สุด สุดขอบมากเกินเหตุของมนุษย์หรือเป็นการพาโรดี้หรือลอกแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะเสียดสีความเป็นมนุษย์ไปอีกทีหนึ่งนะซึ่งอันนี้ผมว่าต้องตีความไปในแต่ละสถานการณ์ที่เขากำลังจะเล่านะครับ มันก็จะมีหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องแต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดเนี่ยนะก็คือตัว Kappa นะครับหรือว่าปีศาจ Kappa ในเรื่องเนี่ยเวลาเขาจะคลอดอ่ะเวลาเขาจะมีลูกออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็ ไม่ได้คือตัวคนเป็นตัว Kappa ที่เป็นแม่เนี่ยไม่ได้สามารถคลอดลูกออกมาได้เลยนะครับคนเป็นพ่อเนี่ยจะต้องถามแม่เขาไปถามผ่านเอ่อ น่าจะเป็นช่องคลอดของแม่นะหรือ something ที่ใช้คลอด Kappa ออกมานะครับก็ต้องถามลูกไปก่อนว่าอยากจะเกิดมาบนโลกใบนี้ไหมเออซึ่งในเรื่องนะก็จะมีลูกที่บอกว่า ไม่อยากเกิดมาหรอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า คิดว่าแบบพันธุกรรมของพ่อกับแม่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัว Kappa ที่เป็นพ่อเนี่ยเมื่อเห็นว่าลูกไม่อยากเกิดมาเนี่ยก็ต้องให้สิทธิ์ในการที่จะใช้เหมือนน้ำยาที่จะไปทำลายชีวิตลูกหรือทำแท้งอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะ reflection ความคิดหนึ่งแง่ของตัวริวโนสุเกะอาคุตังอาวะได้เลยว่าเขาเป็นคนที่หนึ่งคือ คือคิดว่าการเกิดมาเนี่ย เป็นเรื่องที่เป็นสิ่งที่ถูกบังคับนะหมายถึงว่าการที่เขาเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยหรือว่าการที่เขาเกิดมาเป็นคนเนี่ยเขาเลือกไม่ได้ว่าเขาอยากเกิดขึ้นมาหรือเปล่าซึ่งมันต่างกับสิ่งที่ควรจะเป็นอย่าง Kappa ที่มีการถามก่อนว่าคุณอยากเกิดขึ้นมาไหมให้คุณเป็นคนเลือกเองนะครับแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่มันจะสะท้อนตลอดอยู่ในเรื่องนี้ก็คือความวิตกกังวลต่อพันธุกรรมหรือว่ามรดกทางสายเลือดที่เขาได้มาจากครอบครัวนะครับเนื่องจากมีคนของคนในครอบครัวเขาเนี่ยเป็นโรคทาง จิตประสาทน่าจะเป็นประมาณซึมเศร้าอะไรประมาณนี้ครับเขาก็จะมีความกังวลว่าตัวเองเนี่ยจะได้รับผลจากสิ่งเหล่านั้นด้วยเช่นตัวเองอาจจะมีโอกาสหรือว่าพันธุกรรมหรืออะไรบางอย่างซึ่งเขาก็จะแสดงความวิตกกังวลออกมาในเรื่องราวมากมายว่าเขารู้สึกว่ามันเหมือนซินมันเหมือนบาปบางอย่างที่เชื่อมต่อตัวเขามาจากสายเลือดที่เป็นผู้เป็นพ่อเป็นแม่อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเขาก็อาจจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ยุติธรรมสำหรับเขาหรือว่าเขาควรจะมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเขาอยากจะเกิดมาอยู่ที่นี่หรือไม่อย่างไรนะครับตัวงานของ Kappa เนี่ยก็จะมีเรื่องราวเสียดสีสังคมแบบนี้เรื่อยๆนะครับแต่ไซส์หนึ่งที่สำคัญในเรื่องก็คือนักเขียนคนหนึ่งในเรื่อง Kappa เนี่ยก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายเออนะครับอันนี้ก็ว่าใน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 ฐานะของผู้วิเคราะห์วิจารณ์หลายๆคนก็มองว่านี่อาจจะเป็นไซส์หนึ่งสำคัญที่บอกว่าจริงๆริวโนสุเกะอาคุตังอาวะเนี่ยไม่ได้มองว่าการตายเป็นเรื่องที่ไกลตัวหรือน่ากลัวขนาดนั้นนะครับเขาอาจจะฆ่าตัวตายทิ้งไปแล้วก็ได้ในนวนิยายเรื่องนี้หรือว่าในตัวละครนั้นที่เขาอาจจะมองว่ามันคือตัวเองเสียยิ่งกว่าตัวเอกของเรื่องนี้เสียอีกนะครับซึ่ง นิยายเรื่องนี้เนี่ยเป็นนิยายขนาดสั้นนะเป็น light novella ซึ่งก็อ่านง่ายมากแล้วก็ให้เราทบทวนความเป็นจริงในสังคมบางอย่างที่ ไม่ได้เอื้อกับคนทุกกลุ่มบนโลกให้ใช้ชีวิตอย่าง มีความสุขนะครับก็ Kappa เนี่ยเป็นเป็นหนังสือที่ดีมากแล้วก็พูดถึงการเป็นคนนอกอย่างชัดเจนว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ยึดโยงกับความเป็นมนุษย์เลยแต่เขาไปยึดโยงกับสิ่งมีชีวิตอย่าง Kappa อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ชวนทุกคนให้ลองอ่านเล่มนี้นะอ่านง่ายมากแล้วก็เป็นงานที่อยู่ข้ามยุคข้ามสมัยมาเหมือนกันนะครับได้เหมือนได้ ลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของผู้เล่าที่เราจะรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดแล้วก็ความไม่เข้ากับสิ่งใดในโลกนี้เลยนะครับก็แนะนำงานชื่อนี้นะครับ Kappa คือจริงๆคุณริวโนสุเกะอาคุตังอาวะก็ยังมีงานรวมเรื่องสั้นชุดราโชมอนที่ก็นั้นก็แบบเป็นความยิ่งใหญ่มากในเชิงวรรณกรรมนะครับแต่ผมอยากชวนอ่านอันนี้มากกว่าเพราะผมรู้สึกว่าราโชมอนคนรู้จักเยอะแล้วอ่าน Kappa กันนะครับอันนี้ก็เป็นงานชิ้นเอกอีกชิ้นหนึ่งของริวโนสุเกะอาคุตังอาวะที่พูดถึงความบิดเบี้ยวของสังคมนี้แล้วก็โลกใบนี้ได้ดีมากครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กับนายพินต้าในช่อง YouTube เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกคลิปใหม่ ครั้งหน้าผมจะมาชวนทุกคนอ่านหนังสืออะไร อย่าลืมกลับมาพบกันได้ใหม่ในนายพินต้า PODCAST